แม่ แม่ไปบอกเคล็ดลับเขาทำไม
พวกเด็กๆเขาอยากรู้แม่ก็เลยบอก
ขอโทษทีนะครับ ผมต้องพาแม่ไปแล้ว
พี่สาว
เรียกพี่เลยเหรอ เรียกป้าก็ได้นะลูก
ป้าอะไรล่ะเราห่างกันไม่กี่ปีหรอก
ท่าทางเหมือนคนแก่เลยคำพูดคำจาก็แปลก
สงสัยจะเพี้ยนๆมั้งอยากแก่มากคนเดี๋ยวนี้ก็ประหลาดเนาะ
ถามจริงๆนะคะไปทำอะไรมา
รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะ
แป้งฉันว่าฉันมีตีนกาแล้วว่ามันรู้สึกยังไงไม่รู้เนี่ย
ฉันก็เหมือนกันอะรู้สึกว่าหน้าแห้งๆ
ของแบบเนี้ยก็เป็นไปตามวัยไหมฉันอายุไม่เท่าไหร่ยังมีหงอกเลย
พวกหนูคงทำงานหนักกันละสิ
ก็คงงั้นแหละค่ะจริงๆอ่ะหนูก็อยากบำรุงนะคะแต่ถ้าจะไปคลินิกแล้วอ่ะก็ไม่มีตังค์
ฉันก็เหมือนกันอยากคงความสวยตลอดไปแต่ก็รู้แหละว่าเป็นไปไม่ได้
ของแบบนี้มันฝืนธรรมชาติได้ที่ไหนล่ะ
เด็กๆอ่ะยังดีมีเวลาดูแลทันแต่แก่ๆแบบป้าไม่หวังแล้ว
ของแบบเนี้ยสุขภาพสำคัญกว่านะแม่ผิวหน้าไว้ที่หลังเหอะ
จ้าแม่รู้แล้วนะ
พี่สาว ฉันเอาพะโล้กับผัดไชโป๊อย่างละกล่องนะ
อุ๊ย เรียกพี่เลยเหรอ เรียกป้าก็ได้นะลูก
ป้าอะไรล่ะเราห่างกันไม่กี่ปีหรอก
มาอวยแม่ค้าแบบนี้อยากกินฟรีเหรอ
เปล่าซะหน่อยแม่สาวน้อยป้าไม่ได้โกหกป้าพูดเรื่องจริง วัยเราอะกระดูกกระเดี่ยวมันไม่ค่อยดีแล้วเออเดี๋ยวฉันมาเอานะ
นี่ทุกคน ได้ยินเหมือนฉันไหมว่าเขาแทนตัวเองว่าป้า
นั่นน่ะดิท่าทางเหมือนคนแก่เลยคำพูดคำจาก็แปลก
สงสัยจะเพี้ยนๆมั้งอยากแก่มากคนเดี๋ยวนี้ก็ประหลาดเนาะ
นั่นสิงงเลยมาเรียกแม่ว่าพี่สาวดูดูน่าจะรุ่นเดียวกับพวกเรานะ
นี่เขาย้ายมาใหม่ใช่ไหมหน้าไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะ
เหมือนฉันเห็นบ้านเขาอยู่ท้ายซอยอะแต่ไม่รู้มาจากไหน
อยากกินมะม่วงดองว่ะ เฮ้ย
อุ้ย ดูทำท่าเข้าสิ เหมือนคนแก่ตอนออกกำลังกายอยู่ที่สวนสาธารณะเลยอะ
หนูหนู
หนูหนูหนู ไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงพวกหนูนั่นแหละ ใช่ ป้าเรียกพวกหนูนั่นแหละจ้ะชื่ออะไรกันบ้างล่ะ
ทำไมต้องแทนตัวเองว่าป้าด้วยอ่ะ เธอก็น่าจะอายุรุ่นเดียวกับพวกฉันไม่ใช่เหรอ อยากแก่มากไง
จะรุ่นเดียวกันได้ยังไงล่ะ ป้าอายุห้าสิบแล้ว
ฮะ ห้าสิบ
ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
คุณต้องไปรักษานะ
เออ พูดอะไรเพ้อเจ้อ
แม่ มาอยู่แถวนี้เอง ผมตามหาตั้งนาน กลับบ้านได้แล้ว วันนี้ปอนทำซุปให้แม่ด้วยนะ
คุณเรียกเขาว่าไงนะ
ก็แม่ไง
ใช่จ้ะ เนี่ย ลูกป้าเอง น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกับพวกเรานั่นแหละ อ่ะป้าลูกป้ากลับบ้าน
หรือว่าจริงวะ แสดงว่าป้าเขาหน้าเด็กอะดิ
แกเชื่อเหรอ ฉันว่าน่าจะหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าทั้งคู่นั่นแหละ ใช่ปะแกว่าเหมือนฉันไหม
นี่เกิดหลังแม่ไปห้าปี เธออายุห้าสิบจริงเหรอ
บัตรปลอมหรือเปล่า
ป้าจะปลอมทำไมล่ะ ป้าทำอะไรแบบนั้นไม่เป็นหรอก
อายุห้าสิบจริงด้วยอะมีลูกละ ลูกแท้ๆใช่ไหมคะ
ใช่จ้าลูกจริงๆ แต่พ่อเขาอะเสียไปแล้ว
ทำไมคุณป้ายังดูสาวดูสวยอยู่เลยล่ะคะ ผิวพรรณก็ดูดีนะคะเนี่ย
ก็ไม่ทุกส่วนหรอก อย่างป้ากระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ดีเท่าหนุ่มๆสาวๆแล้ว
ถามจริงๆนะคะ ไปทำอะไรมา
นั่นสินะคะ บอกพวกเราหน่อยได้ไหมคะ ว่าไปทำอะไรมา
ที่จริงอ่ะมันเป็นเคล็ดลับจริงๆป้าไม่อยากบอกใครกลัวว่าจะวุ่นวาย
งั้นก็ไม่ต้องบอกลีลาจะหลอกขายของใช่ไหม
ฟ้าอย่ามาเสียมารยาทสิอย่าเพิ่งขาด คุณป้าคะเล่าต่อเลยค่ะ
แม่มีออเดอร์กลับบ้านนะไปเดี๋ยวฟ้าช่วย
จ้า
ป้านะกินยาอายุวัฒนะ รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะ
มันมีจริงๆเหรอคะ
จ้า แต่ป้าไม่แนะนำหรอกนะมันราคาแพงเกินไป
บอกหนูหน่อยนะคะว่ามันราคาเท่าไหร่และมันไปหามาจากที่ไหน
มันราคาเม็ดละสามพันป้าได้มาจากเพื่อนคนจีนนะจ๊ะ
โหสามพันเลยเหรอคะกินทุกวันก็ไม่ไหวมั้ง
ใช่มันแพงมากป้ากินเดือนละสามเม็ดกินทุกวันที่ห้า สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้านะจ๊ะ
แล้วป้าพอจะมีแบ่งขายให้หนูบ้างไหมคะ
แม่ แม่ไปบอกเคล็ดลับเขาทำไมบอกเขาไปว่าไม่ขายกลับบ้าน
แม่ไม่ได้ขายพวกเด็กๆเขาอยากรู้แม่ก็เลยบอก
เดี๋ยวเรื่องก็วุ่นวายหรอก ขอโทษทีนะครับผมต้องพาแม่ไปแล้ว
เพี้ยน
น่าจะเป็นเรื่องจริงนะลูกเขาห่วงขนาดนั้นน่ะ
แต่แพงจังเลยอ่ะมะเดื่อแต่ฉันก็อยากกินนะ
พวกแกเชื่อเหรอถามจริงเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าเป็นมิจฉาชีพจริงๆอ่ะเขาก็คงหลอกหายไปแล้วแหละ นี่เหมือนเขาแค่เล่าเฉยๆนี่
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้น
เออใช่เขาสั่งกลับบ้านนี่ฟ้า เอาตามไปให้เขาหน่อยไป
ฉันเห็นมากับตาตอนเอาข้าวไปส่ง มีป้าคนหนึ่งอะแก่กว่าแม่ฉันอีกกินยาเนี้ยเข้าไปอยู่ๆก็สาวขึ้นมาฉันก็เลยเดินเข้าไปถาม ป้าเขาบอกว่ากินเม็ดที่สามแล้ว ก็เลยสาวขนาดนั้น
จริงเหรอ กินแล้วสาวเลยเหรอ
จริงๆตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อนะแต่ไปเห็นมากับตาว้าวเลย
ฟ้ามันยืนยันแล้วว่าจริงต้องเห็นผลแน่ๆเลยอะ
มันได้ผลจริงๆเนี่ยฉันลองซื้อมา แต่ต้องรอวันที่ยี่สิบห้าก่อน
น่าสนนะมะเดื่อแต่ก็แพงอยู่ดีอะ
ป้าเพิ่งได้ล็อตใหม่มาถ้าพวกหนูสนใจอ่ะแบ่งไปกินได้นะ ป้ากินไม่ค่อยทันเห็นพวกหนูคิดเครียดก็เลยอยากจะแบ่งดู
เอาไงดีละแป้ง
ฉันเอามีอยู่สี่พันพอดีอะเดี๋ยวก็สิ้นเดือนละกัดฟันเอา
งั้นฉันเอาด้วย ป้าคะหนูเอาเม็ดหนึ่งนะคะถ้ากินแล้วดีอ่ะเดี๋ยวหนูมาซื้อต่อเรื่อยๆเลย
งั้นตามแบลที่บ้านป้านะ ปะ เดี๋ยวลูกชายป้ามาถ้าเขารู้อ่ะเขาหวง
ไปแป้งรีบไปเถอะ พอฉันกินเข้าไปแล้วอะรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นมาเลยนะ
ฉันก็เหมือนกันตื่นขึ้นมานะริ้วรอยหายไปหมดเลยอะ
ใช่ไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าของมันดีจริงฉันก็กินแล้วเหมือนกัน
ป้าพึ่งคะมีอีกสองเม็ดไหมคะหนูอยากซื้อต่ออะ
นะคะ หนูอยากสวยเหมือนป้าขายให้พวกหนูอีกนะคะ
มันหายากอะพวกหนู ป้าก็เหลือกระปุกสุดท้ายแล้ว พวกหนูอะยังเด็กยิ่งกินก็จะยิ่งเด็กนะ
หนูให้ห้าพันเลยค่ะ
ฉันด้วยเดี๋ยวฉันให้หมื่นหนึ่งเลย
ฉันด้วยค่ะขายให้ฉันด้วยนะ
ก็ได้ แต่พรุ่งนี้นะ ทำตัวตามปกติเอาไว้เดี๋ยวลูกป้าจะว่าเอา
นี่พวกคุณมาหลอกถามอะไรแม่ผมหรือเปล่า
เปล่าสักหน่อยก็แค่แวะมาทักทาย
จ้า ไว้พรุ่งนี้ป้ามาหานะ
พรุ่งนี้นะทำอะไรอะแม่ ทำไมยุ่งกับคนพวกนี้จัง
ไม่มีอะไรหรอกลูกไปกลับบ้านกัน
ดูท่ายาคงดีมากลูกป้าเลยห่วงขนาดนั้นอะ ห่วงจัง
ฉันกินครบสามเม็ดแล้วว่าว่าจะไปซื้อเพิ่ม แต่ ยามันแรงมากเลยนะ
ฉันก็กินไปแล้วเหมือนกันอะ
มะเดื่อแกเป็นอะไรอะ
ฉันรู้สึกเหมือนจะอ้วกเลยอะ
เฮ้ยฉันก็มึนๆเหมือนกันอะ
นี่พวกแกเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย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 
ได้มาเป็นหมื่นเลยรวยแน่คราวเนี้ย
ปอนพึ่ง ยาของพวกแกกินเข้าไปแล้วอันตรายมากเลยนะเพื่อนฉันอะเพิ่งเข้า ไอ ซี ยู
อะไรของเธอเนี่ยฟ้า
ก็ยาของแกมันมีสารพิษทำไมไม่บอกวะฉันนึกว่ายาที่ไม่ออกฤทธิ์
ฉันก็ไม่รู้ แล้วมาอีกทีเหมือนกัน
พวกฉันไม่เกี่ยวนะเว้ยอย่ามาหาเรื่องนะ
ฉันไม่น่ารับเงินพวกแกมาเลยรับมาแล้วเป็นแบบเนี้ยไอ้มุกลูกยายหน่องเพิ่งตายไป เวรจริง
ดูเหมือนว่าพวกชาวบ้านอ่ะจะติดกับเราแล้วแหละ
ใช่อีกไม่นานนะปอนว่าทำเงินได้
ที่รักของเขาเนี่ยเก่งที่สุดเลย
ฉันว่าแล้ว พวกแกหลอกลวงจริงด้วย ที่แท้ก็เป็นผัวเมียกันนี่เองคิดจะหากินกับชาวบ้านใช่ไหม
อย่าเสียงดังสิ
ฉันจะไปบอกทุกคนว่าพวกแกมันหลอกลวง
จะเอาเท่าไหร่
ฉันจะแฉพวกแกแล้วก็แจ้งตำรวจจับด้วย
แฉได้ไง แกรับเงินฉันไปแล้วนะ ถ้าพวกฉันถูกจับอ่ะ แกก็ต้องโดนด้วย
แกก็เห็นแก่เงินพวกเดียวกับฉันนี่แหละ
โอ๊ย ใครวะ ฮัลโหลค่ะ แม่
แม่ฟ้าที่มันมาซื้อยาเราใช่ปะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันเอาเราเข้าคุกแน่ รีบหนีเถอะ
ตกลงแล้วว่าแกรู้เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้อ่ะ
ป้าพาแก่แล้ว กินไปเม็ดเดียวก็น็อกเลย ดีนะฉันกับมะเดื่อรอดมาได้
ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ
ฉันหวังว่าตำรวจจะตามจับทันนะ
ฉันก็ไม่น่าไปเชื่ออะไรแบบนั้นเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่คิดว่าเวรกรรมที่ฉันโลภจะมาตกที่แม่อะ
ป้าพาเห็นแกยืนยัน เลยคิดว่าลูกไม่โกหก เลยไปซื้อมากินอ่ะ
เป็นบทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตเลยคราวเนี้ย
แม่หนูขอโทษ